แรกเนี่ยก็แอบกดดันเหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วย แล้วเราก็ติดตามรายการประเภทประมาณนี้ที่มีแบบ mentor มี master มาค่อนข้างเยอะ รวมถึงช่วงประกวดเองเนี่ยมันก็มี master เข้ามาช่วยด้วย Queen Master ต่างๆอะค่ะพอถึงวันนี้มันเป็นเราเองเนี่ยจริงๆตอนแรกก็ดีใจแล้วก็แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ แต่ว่าถามว่ากดดันไหมก็แอบกดดันนิดนึง แต่ด้วยความที่แบบ master เรามาเป็นคู่ แล้วเราก็มาสอนน้องๆที่แบบเป็นผู้ชายด้วยเนี่ย มีครูแบงค์มาช่วยเราก็รู้สึกว่าเราก็มา support กันแล้วมันก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ
แล้วก็งัดทุกวิชาที่เราเคยผ่านมา
เคยผ่านมาจากประสบการณ์จริงๆ มันก็เอาออกมาสอนจากประสบการณ์นี่แหละ แล้วก็น้องๆจริงๆบางทีเนี่ยเขาก็มีอะไรที่ทำให้เราได้เรียนรู้ไปด้วย ไม่ใช่แค่เราสอนอย่างเดียว แล้วบรรยากาศอบอุ่นค่ะ ครอบครัวดีวอนเต้อะไรต่างๆ คือแบบว่ารู้สึกว่ามาเนี่ยไม่ได้แบบเป็นแค่ครูกับนักเรียน แต่ว่ามันเป็นเหมือนแบบ family รู้สึกว่าเป็นพี่เป็นน้องกันแบบสามารถคุยกันได้ ก็เป็นบรรยากาศที่ชิลแล้วก็สนุกค่ะ
เออ
ประสบการณ์บนเวทีนางงามมันสามารถมาใช้กับเวทีประกวดผู้ชายได้ไหม
ได้ไหมได้ค่ะ มันคือการประกวด มันคือการแข่งขันเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ย challenge แต่ละ challenge มันจะเน้นเป็นใน way ของการแข่งเป็นทีมซะมากกว่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องแบบกระจายกัน ไม่ได้แบบคนใดคนหนึ่งค่ะ ก็ไปเป็นทีม อันนี้มันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ มันก็ไม่ต่างกันมากนะ มันเป็นแค่การพาไปทั้งทีม
อืม
แทนที่จะพาไปแค่คนใดคนหนึ่ง
ในเรื่อง mindset ของผู้เข้าประกวดแต่ละคนเราต้องมานี่ไหมเราต้องมา
โอ้ค่ะ ต้องบอ
เขย่าใหม่
คุยมันไหม
กว่าทีมเฟิร์สอะโชคดีมาก
ไหม
เพราะว่าทุกคนมี mindset ที่ดีที่ support กัน รู้สึกว่าไม่ได้แบบต่างฝ่ายต่างอะไรกัน ทุกคนมีไอเดียของตัวเอง แล้วก็เอามารวมกันพูดคุยกัน มันก็เลยทำให้งานออกมาดีค่ะไม่ได้ติดปัญหาเรื่องเลยเรื่อง attitude หรือ mindset
จริงๆแล้วเราด้วยความแบบมาทางแนวนี้แล้วว่าเราจะผันตัวเองมาเป็นแบบโค้ชหรือว่ามาเป็นแบบอะไรแบบจริงจังเลยไหม
ค่ะ ค่ะ จริงจังไหมจริง ๆ มันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสด้วย แต่ถามว่าชอบไหมชอบนะคะ มันเป็น challenge ไม่ใช่แค่ challenge น้องๆ แต่เป็น challenge โค้ชด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องที่สนุก แล้วก็มันเป็นการพัฒนาตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นการพัฒนาทั้งตัวเอง พัฒนาน้องๆ ทุกอย่างไปด้วยกันเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ มันสนุก
มีเกรงไหมครั้งนี้แบบผู้ชายรายล้อมเยอะมาก
อุ๊ย
อุ้ย
เอออย่างก่อนหน้าเนี่ยเรา
อีกแล้ว
<laughs> เก่งแล้วล่าสุด
อยู่แต่กับผู้หญิงอย่างนี้ไงอืม
ค่ะ ก็บรรยากาศเปลี่ยนไปทั้งกองมีแต่ผู้ชายหมดเลยแต่ถามว่าเกรงไหมตอนแรกก็แอบแบบมีความรู้สึกที่แบบส่วนตัวเองอ่ะนิสัยจะไม่ค่อยแบบคลุกคลีกับผู้ชายอยู่แล้ว
อ่า
ใช่ไม่คลุกคลีเลยแต่ว่า
ต่างกับพวกคนนี้เลยค่ะ
พอเป็นแบบเนี้ยตอนแรกคิดว่าตัวเองจะเกรงกว่านี้นะแต่บรรยากาศน้องๆ
อืม
friendly ทุกคนแบบเป็นทีมด้วยก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยสบายค่ะ
สบาย
ชิลๆไม่เกรง
มีโอกาสจะได้เห็นเฟิร์สได้แบบโค้ชพวกแบบน้องๆนางงาม
น้องๆนางงามใช่ไหมคะ
อะไรแบบจริงจัง
เป็นอาชีพนี้ไปเลยอ่ะ
เออ
เป็นอาชีพเลย
ใช่มีไหม
จริงๆอ่ะส่วนตัวเฟิร์สก็เป็นเขาเรียกว่าไม่ได้จริงจังขนาดนั้นแต่ว่าฟรีแลนซ์อยู่แล้วแล้วแต่ขึ้นอยู่กับบุคคลว่าแบบใครสนใจอยากจะให้ช่วยตรงไหน
อ่า
อยากให้พัฒนาบุคลิกภาพหรืออะไรยังไงเนี่ยเฟิร์สก็มีทำมาบ้างอยู่
อืมอืม
บ้างแล้ว
อืม
ค่ะแต่ถามว่า จริงจังไหมมันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแต่ชอบในการเป็น master แบบนี้มากกว่าเหมือนกันนะ
อ่า
อ๋ออ๋อ
เพราะว่าจริงๆหลังห้องแบบในห้องส่วนตัว
มีโอ
private หรือต่างๆเนี่ยเราก็สอนมาพอสมควรแล้วเหมือนกัน
มีโอกาสจะได้เห็นเฟิร์สส่งรุ่นน้องประกวดเวทีใหญ่ๆบ้าง
ใช่ค่ะ จริง
อ่า
ไหม
ๆแอบคิดนะรู้สึกว่า
อืม
เออ
แบบไหนๆเราก็ มาสุดทางตั้งแต่แบบอายุเริ่มต้นสตาร์ทจนถึงแบบ
สุดทาง
สิ้นสุดสุดทางแล้วจริงๆเนี่ยมันก็เก็บเกี่ยวอะไรมาเยอะแล้วเราก็รู้ว่าน้องๆจะต้องพบเจอกับอะไรก็แอบคิดเหมือนกันค่ะว่าอยากส่ง
ใช่
อืมอยากส่งใช่ไหม
เป็นแบบ อยากส่งนะอยากส่งน้องๆบ้างเพราะว่าเราเข้าใจเลยเพราะว่าแบบต้นทุนแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เออ
เราก็เคยมาจากศูนย์เหมือนกัน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราน่าจะเอาตรงนี้มาเป็นประโยชน์ให้กับ น้องๆต่อไปได้
สำหรับตัวเฟิร์ส
แล้วสำหรับเราอ่ะเรายังหวังอยู่ไหมว่าเราจะประกวดหรือว่าตอนนี้คือ
เอออยาก เออ
แขวนแล้วยังแขวนส้นสูงยัง
เป็นตำนานไปแล้ว
เออหมด challenge แล้วที่จะประกวดแล้ว
จริงๆอ่ะ มีคนถามเยอะมากเลยเรื่องแบบแขวนไม่
อืมอืม
อ่ะวันนี้ตอบเลย
แขวนหรืออะไรแบบ
เออ
อ่า
ที่รออยู่
เนี้ยค่ะ
แขวนไม่แขวน
อ่า
คือ
เออ
ไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องแขวน
อืม
อ่า
เพราะว่าอย่างที่ผ่านมา Miss Universe Thailand ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดจากว่าเอ๊ะเราจะต้องลงอีกไหมหรือไม่ลงเราไม่ได้
เออ
plan มาหลายปีขนาดนั้นค่ะมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์หน้างานและโอกาสจังหวะเวลา
แสดงว่าอาจ
จะ
ฉะนั้น
จะได้เห็นเฟิร์สอี
มีเวทีไหน จะมี
กบน
เห็น
เออ
เวทีอีก
อีกไหมตอนนี้ยังไม่มีคำตอบ
เออ
เพราะว่าต้องดูแบบหลายๆอย่างองค์ประกอบจริงๆ
อ่า
แต่ถามว่ามันก็มีสิทธิ์น้อยลงด้วยอายุที่มากขึ้นด้วยค่ะ ด้วยข้อจำกัดต่าง
แต่อย่างคอนเซปต์ล่าสุดที่บอกว่าเฟิร์สหวังเป็นความหวังก็อยากให้หวังลงอีก
มันยังมี เออ
อ่า
เราจะบอกความหวังตรงนี้ยังไงบ้างว่าให้หวังให้เขาหวังต่อหรือว่า
ผัก
ๆว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ใช่ไหม
เอ
เออ
คะ
ออ่ะ
เออ มัน อย่างที่บอกว่าแบบเราไม่ได้ plan ล่วงหน้าขนาดนั้นว่าแบบสมมติเสร็จประกวดเวทีนี้เนี่ยอุ้ยถ้าไม่ได้ยังไงต่อแบบ
เออ
อ่า
เรายังไม่มี plan ตรงนั้นซะมากกว่า
เอาใจเราอะเอาใจ
มาถึง
และในใจเราอ่ะเรายังอยากจะ
เรา
ในใจเราเหรอ
ประกวดอีกไหม
หนูรู้สึกว่าไม่ได้อยากปิดกั้น เอาเป็นว่าไม่อยากปิดกั้นมากกว่าไม่อยากแบบปิดตัวเองว่าไม่แล้วนะแบบนี้
อ่า
เผื่อว่าบางทีโอกาสมันเข้ามาเนี่ย แล้วถ้าเรามองความเป็นไปได้แล้ว มันน่าสนใจแล้วเราชอบยัง
เออ
happy อยู่ณ moment นั้นก็ มันก็เป็นไปได้ค่ะ
ได้ทำ checklist ไหมว่ายังมีเวทีไหนที่แบบคุณสมบัติเราพร้อมที่จะลงประกวดอ่ะได้ทำได้
แต่ที่ยังไม่ได้ลง
จริงๆ
เช็คไหม
เออ
เช็คค่ะมันไม่ได้ถึงกับเช็คขนาดนั้น แต่เราก็จะรู้อยู่แล้วแหละ เราอยู่ในวงการนี้ว่าแบบเวทีไหนที่มี range อายุที่ค่อนข้างสูงกว่าเพื่อนหรืออะไรแบบเนี้ย มันก็มีอยู่
อืม
เฟิร์สมีจุกบ้างไหมกับคอมเมนต์ที่แบบว่าเฟิร์สแบบค่อนข้างเอ้ยมันช้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ช้ำแล้วไหม
นางงามหน้าช้ำ
ไม่ช้ำหน้าเปลี่ยนใหม่ทุกปี
อืม เออ ทุกปีเอออันนี้เลิศ
ไม่ใช่แต่ว่าเวลามันมีคอมเมนต์มาเรารู้สึกยังไงอ่ะ
เออเวลาเจอคอมเมนต์อย่างเงี้ย
เออ
รู้สึกยังไงเหรอคะเอาจริงๆหนูชินหนูอยู่
เออช้ำไหม
เดี๋ยวชี้
วงการเนี้ย9 ปี 10 ปีแล้วอ่ะมันไม่รู้สึกอะไรแล้วค่ะ
เออ
เออ
อืม
รู้สึก happy นะเอาจริงๆแอบรู้สึก
เออ
happy ที่แบบ
หน้าใหม่ทุกปี
คน
เออ
จะชมคนจะด่าหรืออะไรเขาคือการพูดถึงเรา
เออ
เออ
แล้วเราก็ไม่ได้ทำสิ่งที่ไม่ดีไม่ถูก
เออ
อืม
ต้องอาจจะไม่ถูกใจแต่เราแน่นอนว่าเราไม่ได้ทำสิ่งไม่ดีฉะนั้นเนี่ยจะชมหรือด่าหนู
เออ
happy
ยืนยันว่าเราก็ไม่ได้ช้ำเพราะเรา
เออ
ไม่
สดใหม่ตลอด
เปลี่ยนใหม่ทุกปี
ค่ะเติมไม่หยุดเหมือนกัน
โอ้
เออ
โนสนกับคอมเมนต์นางงามหน้า
เป็น
ไม่ไม่ค่ะ
ช้ำใช่ไหม
เออ
ไม่ซีเรียส
ไม่
เออ
ไม่ซีเรียสค่ะ
คือไอเวทีที่เราจะประกวดเองอาจจะลังเลแต่อาจจะแบบส่งน้องๆก็ได้เนาะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะมีโอกาส
พร้อมใครตะขาบ
อุ้ยพร้อมพร้อมมากพร้อมใคร
อืม
ว่ามา
ตะขาบมากก็อยากจะอย่างเราประกวดอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
บางทีมันก็เป็นพล็อตเดิมที่เราเจออยู่ตลอด
อ่า
อืม
ฉะนั้นเนี่ยน้องๆหน้าใหม่ที่เข้ามายังไม่มีประสบการณ์เนี่ยแล้วเราเอาตรงเนี้ยที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไงไปถ่ายทอดหรือแบบเป็นคนดันเนี่ยมันก็ happy ไปอีกแบบนึงหนูก็สนใจเหมือน
แต่ด้วยเครดิตเราน่าจะแบบส่งเด็กๆไปฟาดหลายๆเวทีได้หนูว่า
น่าสนใจนะหนูก็คิดว่าสนุกเหมือนกัน
เออเออ
อยากเป็นคนส่งบ้างเหมือนกัน
อืม
รู้สึกว่าตัวเองประกวดมาเยอะแล้ว แล้วก็เป็นคนดูมาเยอะแล้วเหมือนกัน ฉะนั้นมันก็มีหลายมุมมองที่แบบ ที่ไม่ใช่แค่ในเวผู้เข้าประกวดอ่ะทีนี้มาเป็นคนส่งเนี่ย มันก็เราจะรู้แล้วว่าเราต้องการอะไรในตอนประกวดอะแบบอุ๊ยอยากให้มีคนนี้ช่วยเตรียมอันนี้ให้ ตรงนี้มันควรจะเป็นยังไง อันเนี้ยคือเราค่อนข้างเก็บมาเยอะแล้ว
อ่ะ
มันก็จะดีถ้าเกิดว่าเราได้เป็นคนที่แบบถ่ายทอด
ประกาศถึงเด็กหวังในอนาคตเลยค่ะ
ให้บ้าง
คนที่จะเข้า
ที่จะมา
อ๋อ
มาเป็น
เข้ามา
จริง
ทายาท
เป็น
ในทีม
เราจะต้องเป็นยังไง
มารับประขาบจากเรา
ๆเป็นยังไงเหรอคะไม่ได้เน้นเรื่องลุคไม่ได้เน้นเรื่องอะไรเลยเดี๋ยวแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าแบบบริบทเวทีกับน้องเขาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยมันเข้ากันไหมเป็นไปได้ไหมค่ะแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยอยากให้มีความเป็นธรรมชาติเฟิร์สอยากจะบอกว่าเวลาที่เฟิร์สสอนน้องๆที่ผ่านมาค่ะ คนที่เป็นมาอยู่แล้วสอนยากกว่าคนที่ไม่เป็นเลย
อืม
ฉะนั้นเนี่ยแค่พกความมั่นใจมีความเป็นธรรมชาติมี passion ที่อยากจะเป็นนางงามแค่นี้แค่นี้เลย
speed กับ performance ต้องแบบ มาเลยไหมคะ
ต้อง
มาไหมเฟิร์สว่ามันฝึกกันได้
อืม
มาพัฒนาได้
เพราะว่าเฟิร์สก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันค่ะ
อ่า
อืม
ใช่
โอเคเนาะ
แล้วเร็วเร็วๆนี้เราจะมีผลงานอะไรของเฟิร์สให้เราได้ติดตามนะ
จริงๆก็นั่นแหละค่ะยังอยู่ในวงการอยู่เสมอมาไม่ว่าจะเป็นวงการนางงามงานถ่ายแบบเดินแบบการกุศลทำทุกอย่างค่ะทำทุกอย่างนี่ก็อย่างวันนี้ก็เป็นแบบเป็น
อืม อืม ทำทุกอย่าง
challenge ใหม่เป็นอีกบทบาทหนึ่งเหมือนกันก็อยากฝากทุกคนด้วย
เจอ
ละครซีรีส์ใช่แนวเราไหม
นะคะ ไม่ใช่แน่
ไม่ใช่แนวจะ
ไม่ใช่หรอ
มีติดต่อไหม
มีติดต่อมาบ้างไหมเออ
เออเออ
ติดต่อมาไหม
เออ
เรื่องซีรีส์เรื่องแบบแสดงละครใช่
เรื่องซีรีส์ละครอะไรเมื่อ
เออ
ไหมคะ
กี้ตรงไหม
ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าหนูค่อนข้างออง
โอ้
เลยเหรอยอมรับเลยเหรอ
คือออกรับไม่ได้
หนูไม่หนูแบบถ้ามีบทแล้วหนูพูดหนูแข็งไงหนู
ใช่ไหม
อ่า
แข็ง
เออ
ถ้าในตัวเองแข็งเลย
ถ้าแบบเป็นตัวเองอ่ะมันก็จะแบบอ่ะมันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกเนาะแต่อันนี้เขามีบทมาฉันหนูจำไม่
เออ
มัน
ได้
อ๋อ
กลายเป็นการกดดันตัวเองอย่างนี้เหรอเธอ
ใช่ใช่มันค่อนข้างแข็งค่ะอันนี้หนูก็ยอมรับเนาะ
เออเออเออ
เออ
ความกดดันคือสาเหตุของการออม
อ่ะอ๋องนิดนึงบ้างก็เป็นเสน่ห์ค่ะมองให้เป็นเสน่ห์
โอเค จ้า
ส รุปปีหน้าเห็นลงประกวดนางงาม
เออ
สรุป
จริงๆมันมีเยอะไหมเวทีที่
อ่ะไม่
ตามคุณสมบัติเราอ่ะ
ตามคุณสมบัติเราที่ยังเหลืออยู่ลงเรืออยู่ให้หนูลงอย่างนี้ใช่ไหมคะไม่เยอะอ่ะพูดตามตรงก็ไม่เยอะค่ะที่มันพอจะ match กับสไตล์เราด้วยมันก็
ไม่มาจนคุย อ่านถามยังไม่ใช่มาถามคำถามเดิมที่อ่านถาม
ไม่ค่อยเยอะเหมือนกัน
ไม่งั้นพี่ถามเลยจุดมุ่งหมายของการที่ประกวดนางงามของเราต่อจากนี้ไปมันคืออะไร
อืม อ๋อถ้าเกิดว่า
แม่ไม่ได้อยู่ตอนนี้ขอเฟิร์สสองต่อ
มีโอกาสที่จะได้ลงอีกใช่ไหมคะเป้าหมายแน่นอนมงกุฎแล้วก็การเป็นตัวแทนประเทศ หนูคิดว่ามันมีเสน่ห์ของมันแล้วหนูก็ love หนู happy กับการที่แบบได้ลงประกวดได้แบบทำในสิ่งที่รักแล้วก็นอกจากจะ เพื่อตัวเองแล้วมันสามารถแบบถ่ายทอดให้กับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นสังคมไม่ว่าจะเป็นเรื่องชื่อเสียงประเทศต่างๆอะค่ะอันนี้หนู happy
โอเค
ค่ะ
ครับ
ถ่ายรูป
ขอภาพนิ่ง